จุขวดนมได้แบบจุมาก 14 ขวดกันเลยทีเดียวใช้งานได้มากสุดถึง 8 โหมดฟังก์ชันเก็บรักษาขวดนมของเราด้วยโหมดปลอดเชื้อได้มากสุดเนี่ยคือ 48 ชั่วโมงเลยค่ะ นอกจากอุ่นนมสต็อกได้แล้วเนี่ยก็สามารถทำอาหารได้ด้วยนะ
มีของมาส่ง
สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกคนกลับมาพบกับมามีหยกแล้วก็มามีมีของมาส่งอีกแล้วนะคะ วันนี้นะมีไอเทมใหม่ล่าสุดที่จะเอามาให้ดูเลยค่ะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักแบรนด์ Prince and Princess อยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเขามีอุปกรณ์ของใช้แม่และเด็กหลากหลายมากอย่างบ้านแม่หยกเนี่ยก็ค่อนข้างจะคุ้นเคยกับแบรนด์ Prince and Princess มากๆเลยนะคะ และจะบอกว่าแม่หยกเนี่ยแอบไปเห็นเครื่องนึ่งขวดนมของแบรนด์ Prince and Princess ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ที่งานแฟร์แม่และเด็กที่ผ่านมาเลย เขาเพิ่งไปเปิดตัวมาครั้งแรกค่ะ เห็นแล้วแบบกรีดร้องมากอยากได้มากๆ สวยงามแล้วก็สมมงที่สุดเลยค่ะ ตัวนี้นะรุ่น Steam and Dry นั่นเองค่ะ คือหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าดียังไงนะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้เลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยการฆ่าเชื้อโรคจากขวดนมแล้วก็ของใช้ของลูกเนี่ยมีหลากหลายวิธีมากๆ แม่หยกเนี่ยผ่านการลองผิดลองถูกมาหลายวิธีมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าการนึ่งขวดนมแล้วก็อบ UV เนี่ยคือเหมาะกับบ้านเราที่สุดแล้วค่ะ แต่วันนี้เนี่ยจะมาขอเล่าถึงความดีงามของเครื่องนึ่งขวดนมของแบรนด์ Prince and Princess รุ่น Steam and Dry นั่นเองว่าตัวนี้น่าโดนยังไง แล้วก็เหตุผลว่าควรจะมีตัวนี้อยู่ที่บ้านเพราะอะไรกันนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะนั่นก็คือเขาสามารถนึ่งขวดนมได้ เป่าแห้งได้ในตัวด้วยค่ะ แล้วก็สามารถใช้งานได้ตามความต้องการแบบสุดๆไปเลยค่ะ ใช้งานได้มากสุดถึง 8 โหมดฟังก์ชันกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นนึ่งอบแห้ง นึ่งอย่างเดียว อบแห้งอย่างเดียว ปลอดเชื้อนะคะ อุ่นอาหาร อุ่นนม อบผลไม้แห้ง หรือจะทำโยเกิร์ตก็ได้หมดเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ความประทับใจที่ได้เห็นน้องเขาเนี่ยนั่นก็คือว่าเขาสามารถจุขวดนมได้แบบจุมากถึงแบบ 14 ขวดกันเลยทีเดียวค่ะ คือถ้าอย่างเป็นคุณแม่ปั๊มนมเนี่ยที่ปั๊มนมทุก 3 ชั่วโมงใช่ไหมคะ จะเข้าใจเหตุผลเลยว่าทำไมเราต้องมีเครื่องนึ่งที่แบบสามารถจุได้เยอะๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเอาจริงๆเราต้องล้างอุปกรณ์บ่อยมากแล้วถ้าโถของเราเนี่ยค่อนข้างเล็กเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยต้องนึ่งบ่อยๆนั่นเองค่ะ แต่ตัวนี้นะคะก็จะช่วยชีวิตแล้วก็ทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาได้สุดๆไปเลยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยจุมากๆเลยนะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีตัวตะแกรงอันนี้ค่ะ ไว้ใส่พวกอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นจุกนมฝาขวดนม หรือว่าแม้กระทั่งยางกัดชิ้นเล็กๆก็ได้ค่ะ จะแอบบอกความดีงามอีกหนึ่งอย่างของเขานะคะ ก็คือว่าอย่างบางบ้านเนี่ยหลังจากนึ่งขวดนมเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่รู้จะเอาขวดนมไปไว้ที่ไหนใช่ไหมคะ อันนี้คือเป็นหนึ่งฟังก์ชันที่ตอบโจทย์มากๆค่ะ แล้วแม่หยกรู้สึกว่าคือดีงามสุดๆเลย หลังจากที่ขวดนมเนี่ยถูกนึ่งแล้วก็เป่าแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนั่นก็คือฟังก์ชันโหมดปลอดเชื้อนั่นเองค่ะ เขาจะเก็บรักษาขวดนมของเราเนี่ยด้วยโหมดปลอดเชื้อได้มากสุดเนี่ยคือ 48 ชั่วโมงเลยค่ะทำงานด้วยวิธีการอบแห้งนะคะ 10 นาทีทุกๆ 3 ชั่วโมงนั่นเองทำให้ขวดนมของเรานะทั้งปลอดเชื้อนะคะ ลดโอกาสการเกิดแบคทีเรีย แล้วก็พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลาด้วยค่ะ เครื่องตัวนี้นะคะสามารถนึ่งแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคได้ถึง 99.99% เลยนะคะ ผ่านการทดสอบเรียบร้อยแล้วนะ แถมทุกขวดที่อยู่ในเครื่องเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าจะสะอาดจริงค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีระบบหมุนเวียนไอน้ำค่ะทำให้ฆ่าเชื้อโรคได้แบบทั่วถึงสุดๆไปเลย ขวดจะอบแห้งสนิทพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ไม่มีปัญหากลิ่นอับมากวนใจเลยค่ะ มาดูหน้าจอตัวแสดงผลของเรากันดีกว่านะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบทัชสกรีนนะคะ ก็คือหน้าจอแสดงผลแบบ LED เลยทำให้มองเห็นชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืนเลยแม่หยกเนี่ยจะชอบมากเพราะอะไรรู้ไหมคือหนึ่งอย่างเลยคือแม่หยกเนี่ยเป็นมนุษย์ที่ปั๊มนมตอนตี 2ตี 3แล้วแบบเป็นเวลาทองมากที่เราจะตื่นมาล้างขวดนมนึ่งขวดนมไว้ใช้ตอนเช้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจอเห็นชัดเจนเนี่ยก็จะช่วยได้มากๆเลยค่ะ นอกจากความดีงามในการใช้เป็นเครื่องนึ่งขวดนมแล้วก็อบแห้งขวดนมแล้วนะคะ เขายังมีฟังก์ชันซ่อนอยู่อีกมากมายเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะที่ว้าวมากนั่นก็คือฟังก์ชันการอุ่นนมนั่นเองค่ะ ถ้าบ้านไหนเป็นสายปั๊มนมเนี่ยจะเข้าใจเลยว่าเวลาแช่นมในตู้แช่เย็นหรือว่าตู้แช่แข็งเนี่ยเวลาเอาออกมาให้ลูกกินเนี่ยจะต้องอุ่นก่อนนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะคะก็คือสะดวกมาก ต่อไปก็คือซื้อเครื่องนี้เครื่องเดียวจบเลยค่ะ ไม่ต้องมีเครื่องอุ่นนมอีกเครื่องได้เลยนะ แล้วตัวนี้นะคะนอกจากอุ่นนมสต็อกได้แล้วเนี่ยก็สามารถทำอาหารได้ด้วยนะ นั่นก็คือจะเป็นพวกการแบบว่าอาหารบดของน้องๆเนี่ยก็คือสามารถเอามาอุ่นในนี้ได้เลยนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าบ้านไหนเนี่ยสาย BLW เนี่ยก็สามารถใช้เครื่องนี้ได้เลยนะ ทั้งอุ่นอาหารแล้วก็นึ่งอาหารได้หมดเลย multifunction เวอร์ค่ะ มาถึงอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ ที่เป็นฟังก์ชันที่ดีงามมากเลยค่ะ นั่นก็คือการอบผลไม้แห้งนั่นเองค่ะ มีช่วงหนึ่งเนี่ยแม่หยกเนี่ยชอบทำผงผักบดให้ลูกทานมากเลยนะ เครื่องนี้เนี่ยก็คือสามารถทำได้นะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันของการ dehydrate นั่นเองค่ะทำให้ผักผลไม้เนี่ยแห้งลงแล้วก็สามารถทำเป็นขนมทานเล่นให้น้องๆระหว่างวันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายของเขาเลยเนี่ยนั่นก็คือการทำโยเกิร์ตนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะแอบดีตรงที่ว่าเวลาเราทำเองเนี่ยเราก็จะได้รสชาติที่เราอยากทานด้วยค่ะ อย่างบ้านแม่หยกนะคะ คือช่วงนี้เนี่ยน้องเริ่มใช้ขวดนมน้อยแล้วใช่ไหมเราก็มีเอาไว้นึ่งพวกภาชนะจานชามช้อนส้อมน้องก็ได้เช่นเดียวกันค่ะทำให้แม่ๆเนี่ยมั่นใจขึ้น 100% เลยนะ แล้วอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ชอบมากเลยแล้วก็หนีไม่พ้นเนี่ยก็คือเป็นการอบผลไม้แห้งนั่นเองค่ะ คิดว่านะตัวนี้เนี่ยเราน่าจะใช้งานกันได้แบบยาวๆแน่นอนค่ะ ซึ่งสำหรับใครเนี่ยที่อยากได้เครื่องนึ่งขวดนมเหมือนของแม่หยกเนี่ยจะเป็นรุ่น Steam and Dry ของทางแบรนด์ Prince and Princess นะคะ ก็สามารถเข้าไปแวะดูที่ร้านสาขาของทาง Baby Gift Retail หรือว่าตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยนะคะ เอาจริงๆนะ ถ้าถามแม่หยกส่วนตัวเนี่ยก็คือชอบตัวนี้เลยค่ะ ดีงามมากๆ แล้วถ้าใช้คู่กับตู้อบ UV ของทางแบรนด์ Prince and Princess ด้วยนะคะ ก็คือสะอาดขึ้น 2 เท่าอุ่นใจมากๆเลยค่ะ